อันนี้จะเป็นส่วนของการตั้งค่าโรงงานเบื้องต้นนะครับ ก็คือ การตั้งค่า โรงงานเนี่ยก่อนหน้านั้นนะครับ ก็คือผมตั้งความปลอดภัยค่อนข้างสูงเนาะใส่สัญญาณไว้เยอะนะครับ พอลูกศิษย์เนี่ยเล่นไปเนี่ยค่อนข้างแบบ มันไม่ซื้อสักทีนะครับ เพราะว่ามันต้องการความแม่นยำแล้วก็ความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะครับ ผมก็เลยมา ตั้งค่าโรงงานตัวใหม่นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าคนที่ได้รับ robot ไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ การตั้งค่าที่มันให้ไปตั้งแต่แรกเนี่ย ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าไม่ทันใจหรือว่าอะไรเนี่ย ก็อาจจะมาเปลี่ยนการตั้งค่าตัวนี้นะครับ แล้วก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวหลักก็ได้ นะครับ อันนี้ก็ใกล้จะ test เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูการตั้งค่าอีกทีหนึ่ง นะครับ อีกนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวเราดู แล้วก็ตอนนี้ test อีก 2 เครื่องนะครับ เป็นแบบละเอียดเลยนะครับ การ test แบบ every tick ก็คือ ใช้ทุน 5,000 นะครับ ก็ขึ้นไปอยู่ 26,000 นะครับ แต่ว่าอันนั้นก็ด้วยความแม่นยำก็เลยไปใช้หลอตใหญ่ นะครับ แต่ว่าเดี๋ยว robot เนี่ยกว่าจะเอามานะครับ ก็ test เป็นหลายหลายรอบอยู่เหมือนกันนะครับ หลายสิบหลายร้อยรอบอยู่ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการซื้อขาย 2 ด้านสลับไปมานะครับ ก็อันนี้ test เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้มาดูผลก่อนนะครับ การ test ก็ตั้งแต่วันที่ 29 เดือน 9 2017 นะครับ โดยประมาณก็มาถึงวันที่ 28 เดือน 5 2021 นะครับ ประมาณ 5 ปี นะครับ แต่ว่าดูผลกำไรอาจจะน้อยนะครับ แต่ว่าเน้นความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากได้เยอะนะครับ ก็ไปใช้ในส่วนของนะครับ เพิ่มจำนวนเงินหรือว่าใช้บัญชีเซ็นแล้วก็อัดหลอตได้นะครับ ก็ รู้สึกว่าการทำกำไรค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็อันนี้ผมใช้ทุน1,000เหรียญนะครับ ก็ 100%นะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของดอดาวนะครับ ก็ติดลบสูงสุดแค่ 15% เอง นะครับ แล้วก็จะใช้ตัวนี้เป็นตัวหลักละกันนะครับ ในการตั้งค่าโรงงาน แล้วก็ ในส่วนของนะครับ ในส่วนของ การตั้งค่าเนี่ย ผม ให้ดูก็คือผม take profit นะครับ take profit แค่เริ่มต้น 0.01 take profit แค่ 2.2,000 นะครับ แล้วก็ มาในส่วนของ Bollinger Band นะครับ ใช้ Bollinger Band 70% นะครับ แล้วก็ Indicator ตัวอื่นเนี่ยปิดหมดเลยนะครับ แล้วก็ใช้ Trailing Stop ช่วย 800 ก็คือไม่ถึงจุดนะครับ ในส่วนของระบบการออกออเดอร์นะครับ ระบบการออกออเดอร์เราใช้ระบบ Simple นะ Range Step ก็คือ ใช้ระบบ Martingale Multiply นะครับ ก็ระยะนะครับ ระยะไปกลับก็คือประมาณ 10 จุดนะครับ แล้วก็ เบิ้ล2เท่าสลับไปมานะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของนะครับที่ทำให้มันอยู่รอดได้เนี่ยก็คือในส่วนของระบบชิ่งหนีตัวนี้นะครับ เปิด True ไว้ นะครับ ก็คือเอากำไรตั้งแต่นะครับ พอไม้ที่2เนี่ยนะครับ พอเป็นออกไม้ที่2ปุ๊บก็จะออกเอากำไรแค่2เหรียญแค่นั้นเอง นะครับ อันนี้ก็ลองเอาไป test ก่อนอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าจะเล่นจริงก็ เมื่อกี้ลืมพูดไปในส่วนของนี่ครับย้ำนะครับ Bollinger Band 70% มันจะค่อนข้างแม่น นะครับ มันจะค่อนข้างแม่น เดี๋ยวผมจะ test อีกทีแล้วเมื่อกี้เห็นแวบๆหนึ่งว่าใส่ spread ผิดนะครับ เดี๋ยวขอ test ให้ดูอีกทีหนึ่ง ก็คือใช้ตัวนี้นะครับ 200 ใส่เข้าไป แต่ว่าจะให้ดูการออกออเดอร์นะครับ เมื่อกี้ เรื่อง spread น่าจะผิดนะครับ แต่ว่าก็น่าจะ ไม่มากครับ น่าจะเพิ่มไปอีกสักประมาณ 5-10% ประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเกิดว่าจะต้องการดาวของมันนะครับ คราวนี้มาดูเนี่ยผมอธิบายได้ว่าการออกออเดอร์เนี่ย ถ้าเกิดว่าแท่งเทียนออกนอก Bollinger 70% เนี่ยเดี๋ยวนะ กราฟมันวิ่งเร็วไปหน่อย เพราะว่าเวลาถ้าเกิดว่าเราตีเทรนเล่นเนี่ยอย่างเงี้ยครับ เราตีเทรนเล่นเนี่ย เวลาแท่งเทียนออกนอก Bollinger เนี่ยมันจะอยู่ ในโซนที่มันออกไปนิดเดียวแล้วมันกลับเข้ามานะครับ ที่มันกลับเข้ามา stop ก่อนแล้วกัน นะครับ อย่างเงี้ยครับ เวลากราฟมันวิ่งขึ้นใช่ไหมครับ กราฟมันวิ่งขึ้นจุดที่มันซื้อขายคือบนกับล่างแค่นั้นเอง เวลาเข้าออเดอร์มันก็จะออกไปนิดเดียวแล้วมันก็กลับเข้ามา เพราะฉะนั้นคือ มันจะอยู่ในกรอบของ 10 จุดนะครับ ที่ผมตั้งไว้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันเลยออกไปหน่อยคือ เรามันก็เคลียร์ออเดอร์แล้วมันก็เริ่มใหม่แล้วนะครับ พอมันวิ่งลงมาตรงนี้นะครับ พอมันวิ่งลงมาตรงนี้ปุ๊บก็ ถ้าเกิดว่าเป็นเทรนเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นช่วงที่แบบขึ้นลงเนี่ยเราจะได้เราเคลียร์ออเดอร์ได้ง่ายแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นช่วง sideway แบบนี้นะครับเราจะทำให้ robot ออกออเดอร์เยอะนะครับออกออเดอร์เยอะเกินไปแต่ว่ายังไงก็ใส่ระบบชิ่งหนีไปเพราะว่าไม้ที่2ปุ๊บมันก็เอากำไรแค่2เหรียญแต่พอมันเคลียร์ได้เวลามันถูกทางมันก็จะ take profit ไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับพอมันเข้าออเดอร์ปุ๊บก็หลุดละ ก็อยู่ในช่วงของนะครับอยู่ในช่วงของ กรอบที่มันวิ่งอยู่แล้วนะครับ ผมตีเทนตามเลย เพราะฉะนั้นการใช้ประมาณ 70% เนี่ยกำลังดีแต่ถ้าเกิดว่าไปใช้ 80% เนี่ยผมว่าไม่ได้เข้าออเดอร์ทีอันนี้ช่วง sideway นะครับช่วง sideway นี่บางทีก็ จะต้องติดออเดอร์บ้างแหละนะครับยาวนานบ้างอันนี้ก็เคลียร์ออเดอร์ได้ นะครับ คือ indicator เนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่า indicator ตัวที่รอสัญญาณนะครับรอสัญญาณอะไรเนี่ยมันไม่ได้เข้าออเดอร์บ่อยแต่ว่าเวลาเข้าเนี่ยมันก็ค่อนข้าง แบบไม่ได้ติดออเดอร์เยอะนะครับ ก็เผื่อด้วยนะครับถ้าเกิดว่าการตั้งค่า robot เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไปตั้งระยะใกล้เกินนะครับมันจะมีในส่วนของ space ด้วยแล้วก็จะมีในส่วนของ การคำนวณการออกออเดอร์นะครับถ้าเกิดว่าเราไปตั้งใกล้เกินเนี่ย มันจะมีในส่วนของ trailing จะต้องออกจุดคุ้มทุนจะต้องแบบต้องออกมาเนี่ยบางทีมันแบบมันขึ้นไม่ได้เพราะว่าบางทีแบบมันใกล้เกินไปมันคำนวณใกล้เกินไปนะครับบางที บางคนเนี่ยไปใส่ออเดอร์นะครับไปใส่ออเดอร์ถี่เกิน ทุก1จุดทุก2จุดเนี่ยคือ robot มันคำนวณไม่ทันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าตั้งห่างๆอย่างเงี้ยจะระบบจะไม่ค่อยผิดพลาดนะครับ แล้วก็การออกหลอตนะครับการออกหลอตเนี่ยก็สำคัญถ้าเกิดว่าเราเล่นระบบ2ทางถ้าเราไปใช้การเบิ้ลนะครับการเบิ้ลที่แบบเป็น 1.1 1.2 เนี่ยต้องระวังนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเรื่องของตารางคำนวณคงจะต้องมาคุยกันอีกทีนึงเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปใช้ตารางคำนวณที่ว่าแบบถ้าเราไปดูว่า เล่นหลอต การเบิ้ล 1.1 1.2 1.3 ประมาณตั้งแต่ 1.1 ถึง 1.4 นะครับมันจะมีการออกออเดอร์ที่มันซ้ำกันนะครับเหมือนแบบ 0.01 2 ไม้ 0.02 2 ไม้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันออกออเดอร์แบบเนี้ยนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถเคลียร์ออเดอร์ได้นะครับเพราะว่ามันออกหลอตเท่ากัน นะครับ เพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดว่าจะเล่นระบบ multiply เนี่ยก็คือต้องใช้นะครับใช้การคำนวณด้วย แต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้ multiply ขั้นต่ำสุดเนี่ยจะอยู่ประมาณ 1.5 นะครับ แล้วก็ Robot pro2sides เวอร์ชัน1นะครับ ก็ใครที่ได้ไปเนี่ยคือให้ยกเลิกการเล่นเลย เพราะว่าในเรื่องของการออกหลอตนะครับ การออกหลอตการคำนวณเนี่ยมันผิดพลาดนะครับ มันผิดพลาดไปด้วย เพราะฉะนั้นคือตัวนี้ก็น่าจะสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ ก็น่าจะไปยาวๆได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของการตั้งค่านะครับ อันนี้เล่นกับทองคำนะครับ การตั้งค่าเบื้องต้นนะครับ มือใหม่ก็เล่นอย่างเงี้ยไปสบายใจนะครับ ใช้ระบบชิ่งหนีไปนะครับ ไม่ต้องเอากำไรเยอะนะครับ เก็บ pip ไป เก็บจุดไป แล้วก็เดี๋ยวจะมีในส่วนการตั้งค่าของคู่เงินนะครับ ของคู่เงิน น่าจะมีในม้วนที่แล้วละนะครับ เดี๋ยวผมไหนๆก็ test แล้วนะครับ ผม stop เลยคร่าวๆนะครับ ให้ดู อันนี้ก็ติดลบโดยประมาณ 10% น่าจะเพิ่มขึ้นมาอีกสักหน่อยนะครับ ไม่น่าจะเยอะนะครับกราฟทำกำไรค่อนข้างดี คราวนี้จะไปในส่วนของคู่เงินนะครับ คู่เงินผมเทรด ยูโรมาแล้วกันนะครับ ยูโร US นะครับ แล้วก็ใส่หลอตนะครับ การตั้งค่าของเมื่อกี้นะครับ ทองคำทวนนะครับ ทวนการตั้งค่าทองคำของ การตั้งเบื้องต้นแล้วกันนะครับ ก็คือ take profit 2,000 นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ take profit 2,000 2,000 หลอต 0.01 นะครับ Bollinger Band นะครับ 70% อย่างเดียวเลยนะครับ จะได้เดี๋ยวสัญญาณเยอะเกินไปเดี๋ยวไม่ออกอีกนะครับ แต่ว่าถ้าใครแบบอยากจะได้พวก sniper หรือว่าอะไรเงี้ย ก็คือไปใส่ indicator ที่มันแบบจับคู่กันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมีวิดีโอว่าใช้ indicator ตัวไหนแล้วมันแบบเข้าแล้วมันแม่นจริงๆอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวตรงนั้นจะมีอีกม้วนหนึ่ง แล้วก็ในส่วนของ trailing stop 800 นะครับ trailing stop 800 ทองคำนะครับ แล้วก็ระบบนะครับใช้ simple range step multiply นะครับ ตั้งระยะนะครับเป็น 10,000 ก็คือ 10 จุดนั่นเองนะครับ แล้วก็ rebound 10,000 แล้วก็ breakout 10,000 ก็คือบนล่างไปกลับนะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับ เราตั้งแค่1นะครับ ตั้งตามผมเลยนะครับสำหรับมือใหม่เข้ามาปุ๊บก็ตั้งแบบนี้เลย แล้วก็ในส่วนของนี่ครับการออกหลอตก็ตั้ง 2.0 ก็คือเบิ้ล2เท่า นะครับแต่ว่าเบิ้ล2เท่านะครับก็จะไปในส่วนของระบบชิ่งหนีนะครับตรงนี้ก็เปิด to นะครับแล้วก็ตั้งตรงนี้ 2.0 หมายความว่าเอากำไรแค่2เหรียญ นะครับแล้วก็ตรงนี้เอากำไร2เหรียญที่ไม้ที่2ไม้แรกเนี่ยยังต้องการ trailing วิ่งออกอยู่เผื่อจะได้เยอะนะครับ ก็นี้เป็นส่วนของการตั้งค่า ทองคำ นะครับทองคำถ้าเกิดว่าจะไปเทรดแต่คราวนี้ถ้าจะไปเทรดคู่เงินนะครับเทรดคู่เงินตั้งค่าเบื้องต้นยังไง ง่ายๆครับเปลี่ยนจากนะครับ เปลี่ยนจาก หลักหมื่นเป็นหลักพันหลักร้อยเป็นหลักสิบนะครับอันนี้เป็น 1,000 10 จุดอันนี้เป็น นะครับอันนี้เป็น 1,000 แต่ว่า ผมจะเอาแค่500ละนะครับ500 pip นะครับเราจะเล่นไปกับ500 pip อันนี้สำหรับคู่เงินนะครับแล้วก็ของโบก BD ด้วยโบก BD Switch เนี่ยก็คือทองคำก็ใช้การตั้งค่าตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ Trailing Stop ก็เอาแค่80ตรงนี้200เรียบร้อยแล้วครับก็คือเราจะตั้งแบบนี้นะครับสำหรับเทรดคู่เงิน Take 200 pip นะครับแล้วก็ Bollinger Band 70 เปิด to นะครับ Trailing Stop ออก 80 นะครับหรือ100ก็ได้นะครับไม่ต่างกันนะ100ก็ได้นะครับ แล้วก็ ทวน Multiply 500 นะครับ Rebound 500 Breakout 500 แล้วก็ตั้ง Lot Multiply 2.0 นะครับแล้วก็ใส่ระบบชิ่งหนีกดโอเคครับไป test กันใส่ spread 30แล้วไปได้ครับผม test กับแค่เงิน1,000เดียวเองนะครับ รอไปครับใจเย็นๆนะครับอันนี้ก็ คือเบื้องต้นเนี่ยผมเข้ามาป้องกันด้วยกับสำหรับคนที่แบบ ไม่มีความรู้เนาะบางทีมาเล่นเนี่ยก็ ต้องแบบ ตั้งค่าแบบอ่อนๆไปก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเริ่มเล่นเป็นแล้วเราอาจจะไปใส่ในเรื่องของหลอดที่มันสูงขึ้นนะครับระยะที่มันใกล้ขึ้น นะครับ indicator ที่มันแบบ จังหวะที่มันได้เลยแล้วก็อัดหนักได้นะครับ ก็จะมีในส่วนของนะครับ เดี๋ยวก็จะมีในส่วนของแบบคือพอเล่นจริงอะไรเงี้ย มันจะมีในส่วนของแบบวิธีการเอาตัวรอด เวลาเกิดวิกฤตทำยังไงบ้างนะครับ ควรจะต้องรู้ด้วยนะครับ ก็ กรอบมันก็ประมาณอยู่ที่ ก็ประมาณ 1,000 ปิปนะครับ โอ้ยถ้าเป็นเทรนขาลงนี่กินเรียบครับ มันก็วิ่งออกไป นะครับวิ่งออกไป แต่ว่าผมไม่ได้ใช้ในช่วงของ การใช้ filter นะครับ filter จับ sideway เราก็มีนะครับ ก็เดี๋ยว test ในระดับหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็เวลาเราได้ไปเนี่ย เราก็จะเริ่ม test ที่แบบโรงงานก่อน ค่าโรงงาน เดี๋ยวผมจะตั้งไปชุดนี้นะครับ หลังจากวันนี้ไปก็จะตั้งแบบนี้ไปให้ นะครับ ของ BD ก็จะตั้งแบบนี้ไปให้นะครับ ของ Exness ก็จะตั้งในส่วนของทองคำไปให้ก่อนเลย ได้ไปอย่างแรกก็ test ตัวเบื้องต้นก่อนค่าโรงงานนะครับ test เสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะเริ่มขยับไปที่นะครับ ลองเอาระบบชิ่งหนีออกนะครับ test ไปเสร็จปุ๊บเอาระบบชิ่งหนีออกได้เยอะขึ้น แต่ว่าติดลบก็มากขึ้น นะครับ หรือนะครับพอ test เสร็จปุ๊บเนี่ยอาจจะเปลี่ยน indicator ทีละตัวนะครับเราใช้ Bollinger Band ใช่ไหมครับแล้วก็ไปเอา Bollinger Band ออกแล้วก็กด test อีกครั้งหนึ่ง นะครับกด test อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปใส่ในตัว follow 10 ก็ได้นะครับ ไปใช้ moving average ก็ได้นะครับ ปรับใช้ทีละตัวทีละตัว เดี๋ยวก็จะเห็นการติดลบของ indicator ทั้ง 12 ตัวนะครับว่ามันเข้าจุดที่มันแม่นยำไหมนะครับ เมื่อลอง indicator ครบหมดแล้วเนี่ย เราอาจจะ เลือกใช้ตัวที่เราชอบเลยนะครับว่าเฮ้ยเราชอบแบบนี้นะครับ คราวนี้เราก็ไปดูในโหมดของนะครับการออกหลอตนะครับ การออก นะครับ การออกออเดอร์เนี่ยมันออกได้หลายแบบนะครับ เราจะออก2ไม้นะครับ ออก3ไม้ ออก4ไม้นะครับ อยู่ที่เราว่าเราจะใช้ระบบแบบไหน นะครับ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยคือเงินทุนไม่เท่ากัน แล้วก็รับความเสี่ยงได้ไม่เท่ากันนะครับ บางคนแบบอยากได้วันละแค่เนี่ยพอใจแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคือการตั้งค่าเนี่ยต้องแบบบางทีต้องให้ไปเลือกเองด้วย แต่ว่าเดี๋ยวผมก็จะมีบทสรุปการตั้งค่าทั้งหมด 10 แบบนะครับ ว่าเราจะเล่นแบบไหนนะครับ สายแบบ ไม่เครียดนะครับ สายซิ่งนะครับ ก็ว่ากันไป นะแล้วก็จะเดี๋ยวจะมีในส่วนของแบบ ลูกศิษย์ที่แบบเล่น เก่งๆ เล่นหลายๆพอร์ตอะไรเงี้ยนะครับ เขาก็จะดู แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นพวกบัญชีเซนอะไรเงี้ย เราอาจจะไปใช้ในส่วนของแบบ ลอง test นะครับ ก็คือเริ่มต้น 0.01 เนี่ย เราอาจจะเล่นได้ทีหลายคู่พร้อมกันนะครับ อันนั้นก็ไปลองดู เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นหลายคู่เนี่ย สมมติว่าเล่น 3 คู่ 6 คู่เนี่ย บางทีสัญญาณ Bollinger Band เนี่ยไม่ออกใช่ไหมครับ ตัวนั้นออกแล้วเนี่ย มันก็เฉลี่ยกันไปนะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ ม้วนนี้นะครับก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ คือเดี๋ยวผมจะได้ทำในส่วนของนะครับการตั้งค่าแล้วก็การ เลือกนะครับ การเลือกใช้งานที่มันแบบ ปลอดภัยมากกว่านี้นะครับ ช่วงแรกเนี่ยจะไม่ค่อยมีระบบซิ่งให้นะครับ ยังจะไม่ปล่อยระบบซิ่งให้ เดี๋ยวจะไปอันนี้จะไปเละกันก่อน นะครับ เพราะว่าจะให้เล่นแบบปลอดภัยปลอดภัยค่อยๆไปกันก่อน นะครับ ผมก็ เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ดีครับ การทำกำไรดีมาก แต่ว่า อันนี้นะครับเราใช้แค่ระบบชิ่งหนีนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปในส่วนของ ไม่เอานะครับ ไม่เอาระบบชิ่งหนีและให้ trailing stop เนี่ยวิ่งออก เดี๋ยวแยบให้นิดนึงแล้วกันนะครับ แยบให้นิดนึงก็คือ ผมเอาตัวนี้ออก นะครับ เอาตัวนี้ออก ก็คือ ไม่เอากำไร2เหรียญจะเอากำไรเยอะๆนะครับ แต่ว่ามันก็เสี่ยงพอเคลียร์ไม่ได้ มันอาจจะติดลบเยอะนะครับ ผมก็ไปเลื่อนในส่วนของ ตัวนี้นะครับ ต้อง ต้องวิ่งออกเลยราคา 200 pip ขึ้นมาถึงจะลาก trailing stop นะครับ จากนั้นเนี่ย นะครับ take profit จะต้องขยายออกไปนะครับ เพื่อให้ trailing stop เนี่ยวิ่งออกไปได้นะครับ ผมตั้งไว้ประมาณ 800 แล้วกัน ไม่อยากให้เยอะนะครับ บางทีแบบ ไปไม่ถึงอีกอะไรเงี้ย กดดู ยังเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ ถ้าเลยจุดสีนะครับ เลยจุดสีฟ้าไปเนี่ย นี่เห็นไหมเพราะว่านะครับ เพราะว่ามันต้องการพอถึงจุดคุ้มทุนเนี่ย มันต้องลากขึ้นไปอีก มันจะเคลียร์ยากเห็นไหมครับ ต่างกันมากเลยนะครับ ระหว่าง เอาจุดนะครับ เอา ระบบชิ่งหนีออกนะครับ ไปไม่ได้เลย นะครับ การเคลียร์ออเดอร์ไวและเริ่มใหม่เนี่ยจะทำให้อยู่ได้ด้วยนะครับ เราเอากำไรแค่นิดเดียวแล้วก็ออกเลย นะครับ แต่ถ้าเราแบบเล่นแบบอย่างเงี้ย เล่นแบบต้องการกำไรเยอะๆนะครับ เราก็ต้องเสี่ยงมาก นะครับ อันนี้ก็ยกตัวอย่างนะครับ เพราะว่าระบบชิ่งหนีเนี่ยผม test มาค่อนข้างเยอะ ถ้าเราเอากำไรน้อยๆแล้วออกแล้วเริ่มใหม่ น้อยๆออกเริ่มใหม่เนี่ย มันจะไปได้ยาวๆนะครับ ต่างกันมากเลย อาจจะเพิ่มนะครับ อาจจะเพิ่มในส่วนของ ใส่ชิ่งหนีก็ได้ แต่ขอสักรอบนึงเนี่ย เทคทีประมาณ 5 เหรียญได้ไหม นะครับ ขอ 5 เหรียญตั้งแต่ ไม้แรกเลยนะครับ 5 เหรียญ 5 เหรียญ 5 เหรียญ พอออก 2 ไม้ก็จะเอา 5 เหรียญ 3 ไม้ก็จะเอา 5 เหรียญนะครับ ก็เล่นแบบนี้ไป ดูซิรอดไหม5 เหรียญเยอะไปไกล เห็นไหมครับ <laughs> ต่างกันมากเลยระหว่าง 5 เหรียญกับ 2 เหรียญ แต่ 2 เหรียญไปรอดหมดเลยนะครับ2 เหรียญนะไปจนสุดนะครับ 2 เหรียญแล้วก็เวลามันถูกทางมันก็เทคขึ้นไปเรื่อยๆครับ ดีกว่าเยอะ อ๋อ อย่าลืมนะครับ เวลาไปปรับระบบชิ่งแล้วเนี่ย สิ่งที่ลืมไปนะครับ ลืมไปก็คือ พอปรับระบบชิ่งหนีแล้วเนี่ย ตัวนี้นะครับ อย่าลืมไปปรับ trailing ลงด้วยนะครับ trailing กับ take profit มันช่วยกันด้วยนะครับ 2,200นะครับคู่เงิน200 pip ต่างกันเยอะเลยนะครับ เห็นไหม เคลียร์ไวครับติดลบน้อย เคลียร์เป๊ะเลยนะครับ ส่วนใหญ่ทุกคนเนี่ยจะไปโฟกัสที่จุดเข้านะครับจุดออกเนี่ยตรงไหนจุดออกก็ออกแล้วนะเข้าตรงไหนก็ออกใกล้ๆนะครับรีบออกรีบเข้ารีบออกเลยนะครับปลอดภัย ก็ม้วนนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผม